สวัสดีครับ ผมนายสุทธิศักดิ์แสนเวียน วันนี้มาอธิบายเรื่องการสร้างกราฟใน Microsoft Excel ขั้นตอนแรกนะครับ คลิกที่ปุ่ม Start ครับ เลือก All App ครับ แล้วเลื่อนหาคำว่า Microsoft Office นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ เลือก Microsoft Excel นะครับ เอ่อเวอร์ชันที่ผมใช้เป็นเวอร์ชันสองพันสิบ นะครับ ก่อนที่เราจะสร้างกราฟนะครับ เราจำเป็นต้องสร้างข้อมูลเพื่อให้ Excel ทำการยืนยันนะครับ เพื่อเอานำมาอ้างอิงทำเป็นกราฟนะครับ นี่คือข้อมูลที่ผมสร้างไว้นะครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับยอดการขายของร้านกาแฟนะครับ ขั้นตอนแรกครับ คลุมข้อมูลที่เราจะนำมาสร้างนะครับ คลิกที่แทรกครับ เลือกรูปแบบกราฟได้เลยนะครับ จะเห็นว่ากราฟนะครับ ทับข้อมูลบางส่วนของเราอยู่ หากต้องการขยับนะครับ ให้นำเมาส์มาชี้ที่กราฟนะครับ จะปรากฏลูกศรสี่ทิศขึ้น คลิกแล้วลากได้เลยครับหากต้องการย้ายกราฟนะครับ ไปไว้ worksheet อื่นนะครับ ให้ทำได้ดังนี้นะครับ คลิกที่กราฟครับ เลือกออกแบบครับ เลือกย้ายแผนภูมิครับ จะทำการย้ายไปชีทที่หนึ่งนะครับ เท่านี้ก็ได้ย้ายมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการย่อขยายนะครับ เพราะว่ากราฟตอนแรกนะครับ ที่ Excel ได้สร้างมาให้อาจจะไม่ถูกใจนะครับ อาจจะมีขนาดเล็กไปหรือใหญ่ไปนะครับ สามารถทำการย่อขยายได้ดังนี้ครับ นำเมาส์มาชี้บริเวณที่มีจุดไข่ปลาตรงนี้ครับ แล้วคลิกครับ แล้วลากออกมาได้เลยเท่านี้ก็ได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะครับ หรือบางคนนะครับ อยากได้เฉพาะกราฟอย่างเดียวนะครับ ทำได้อย่างนี้ครับ คลิกที่กราฟครับ เลือกออกแบบ เลือกย้ายแผนภูมิครับ เลือกแผ่นงานใหม่นะครับ แล้วตั้งชื่อได้เลยครับ เท่านี้ก็จะมีแต่ ตัวของกราฟปรากฏขึ้นมาอย่างเดียวแล้วนะครับ ต่อไปจะขอย้ายกลับไป worksheet ที่หนึ่งนะครับ หากท่านใดนะครับ ต้องการเปลี่ยนรูปแบบกราฟนะครับ มีทั้งหมดสามวิธี วิธีแรกนะครับ คลิกที่กราฟครับ เลือกแทรกครับ แล้วเลือกรูปแบบที่เราต้องการจะเปลี่ยนเลยนะครับ วิธีที่สองครับ คลิกที่กราฟครับ เลือกออกแบบครับ เลือกเปลี่ยนชนิดแผนภูมินะครับ วิธีที่สามนะครับ คลิกขวาครับ เลือกเปลี่ยนชนิดแผนภูมินะครับ จะเห็นว่ายอดกำไรนะครับ มีการชิดนะครับ ดูยาก เพื่อทำการให้เปลี่ยนง่ายนะครับ จะเปลี่ยนเป็นใช้กราฟเส้นแทนนะครับ ทำได้ดังนี้ครับ คลิกที่ กราฟของยอดกำไรนะครับ เลือกเปลี่ยนชนิดแผนภูมิครับ เลือกกราฟเส้นครับ แล้วก็เลือกรูปแบบที่เราต้องการเลยนะครับ เท่านี้ก็จะได้นะครับ ทำให้ดูง่ายขึ้น ไม่วุ่นวายครับ ต่อไปจะกะจะเป็นการเปลี่ยนสีกราฟนะครับ คลิกที่กราฟที่ต้องการจะเปลี่ยนสีครับ เลือกรูปแบบครับ เลือกจัดรูปแบบส่วนที่เลือกครับ เลือกเติมครับ แล้วก็ เลือกได้เลยนะครับ แบบทึบ แบบไล่ระดับ หรือเป็นแบบพื้นผิว แบบลวดลายครับ สีเส้นนะครับ สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันครับ ต่อไปนะครับ จะเห็นว่าข้อมูลคำอธิบายของกราฟนะครับ จะอยู่ทางด้านขวา เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ คลิกที่ข้อมูลที่เราต้องการจะเปลี่ยนฝั่งนะครับ เลือกเค้าโครงครับ เลือกคำอธิบายแผนภูมิครับ จะเลือกเป็นด้านบนสุด ด้านซ้าย ด้านล่างสุด หรือทางด้านขวานะครับ วางซ้อนคำอธิบายทางแผนภูมิด้านซ้ายนะครับ ขอเลือกเป็นทางด้านซ้ายนะครับ เท่านี้ ก็ย้ายมาทางด้านซ้ายแล้วนะครับ หากเราต้องการรู้ค่าของกราฟนะครับ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ทำได้ดังนี้ครับ คลิกที่กราฟครับ คลิกขวาครับ เลือกเพิ่มป้ายชื่อข้อมูลครับ เท่านี้ก็จะปรากฏตัวเลขของค่ากราฟขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการเปลี่ยนฟอนต์ตัวอักษรนะครับ คลิกตรงที่ข้อมูลตรงที่เราอยากจะเปลี่ยนนะครับ คลิกหน้าแรกครับ เลือกฟอนต์ได้เลยนะครับ เลือกขนาดได้เลยครับ ปรับขนาดตามความต้องการได้เลยครับ ต่อไปเป็นการเลือกสีนะครับ ให้คลิกตรงนี้ครับ สีแบบอักษรนะครับ หากต้องการเปลี่ยนพื้นหลังของกราฟนะครับ สามารถทำได้นี้ครับ คลิกที่พื้นหลังว่างๆเนี่ยครับ เลือกรูปแบบครับ เลือกจัดส่วนที่เลือกครับ หรือทำการคลิกซ้ายสองครั้งก็ได้นะครับ เลือกได้เลยครับ สีไล่ระดับ เติมแบบพื้นผิว เติมลวดลาย จะเห็นว่า กราฟนะครับไม่มีความ อ่าไม่มีความลึกนะครับเป็นแท่งสี่เหลี่ยมโล่งๆสามารถทำให้มีความลึกได้อย่างนี้นะครับ คลิกที่กราฟนะครับ เลือกรูปแบบครับ เลือกลักษณะพิเศษรูปร่างครับ แล้วก็เลือกได้เลยครับว่าเราต้องการแบบใด ผมขอเลือกเป็นยกนูนนะครับ สิ่งที่ได้จากการดูคลิปนี้นะครับ คือสามารถ ปรับความสวยงามของกราฟได้ครับจัดข้อมูลจัดรูปแบบของกราฟได้ครับ ขอบคุณครับ